ไป อาหารที่ชอบที่สุดคืออะไร
ในโต๊ะนี้เหรอ
ใช่
นี่ไงก้อยมะนาว
โอ้ นี่เหรอคนสวยเขากินแบบนี้เหรอ
คนหล่อ
คนสวยเขากินแบบนี้เหรอคะ
คุณพูดใหม่ดีนะคุณพูดใหม่ดีนะ
ไหนมาลองตักกินให้ป้าดูอีกสักคำหน่อยสิ
งั้นให้คุณเรียกชื่อผมใหม่ก่อนผมจะได้เข้าปาก
อ๋อพี่ปาย กินให้น้องดูหน่อย
เรื่องผมไม่ไปอ่ะ
ครับ โอ้โหดูครับนี่คืออาหารของ
เนี่ยคุณดูครับ
คนสวยนะครับ
นี่มีก้อยแล้วก็มีย่างโปง
เอาลองตักอีกสักคำหนึ่งสิอีกสักคำหนึ่งกินดิ กินสดๆนะไม่ต้องกินข้าว
มันเป็นเนื้อชิ้นใหญ่
โอ้โห ชิ้นใหญ่เหรอ โอ้นี่คือนะครับอาหารของแฟนผมเองนะครับ โอ้ยน่ารักจังเลย
งก อะไรเนี่ย
คนนี้เขาหิวมากนะ
คุณถ่ายผมทำไม ไม่ผมจะบอก